ก็เป็นการแจ้งแบบไม่รู้ว่าทุกคนถึงบ้านกันหรือยัง สวัสดีนางฟ้า สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนถึงบ้านกันหรือยังนะ ไงครับ วันนี้สนุกไหม สนุกมากเลย วันนี้ทุกคนวันนี้ไหนมีใครมางานแคทบ้างไหมคะวันนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ไฮไฮครับ สวัสดีครับ แจ้งเตือนหรือยังว่าวันนี้สตางค์จะมาไลฟ์ สวัสดีครับ อุ๊ย มีคนคุ้นหน้าคุ้นตาที่ตามมาจากงานแคท รายงานตัวครับขอบคุณพี่เทิร์ดศักดิ์นะคะ พี่เทิร์ดศักดิ์ไหม ชื่อว่าเทิร์ดศักดิ์ไหม ขอบคุณพี่หมวกเป็ดด้วยนะคะ ทรงผมทรงนี้น่ารักจัง โอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้ไปงานแคทมา วันนี้ไปแสดงคอนเสิร์ต ยังไม่ถึงบ้านเลยจริงหรอ อุ้ยนานมากนะ ยังไม่ถึงบ้านอีกหรอ วันนี้สนุกมากเลย อยากจะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันในงานแคทนะคะ ก็ วันนี้ฝนไม่ตก คือจริงๆวันนี้ที่แต่งตัวแบบนี้มา เพราะว่าตอนแรกนึกว่าฝนจะตกจะได้แบบคลุมฮูดแบบเสื้อกันฝนอะไรเงี้ย ปรากฏว่า วันนี้ฝนไม่ตกเลยอ่ะ คือกลายเป็นว่า แบบ เอ่อ ใส่เสื้อนี้แล้วก็แบบว่าฝนไม่ตกเลยทั้งวันอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นแบบ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ร้อน แต่ว่าหนูว่าสาเหตุหนึ่งที่ฝนไม่ตก เพราะว่าเขาน่าจะปักตะไคร้กัน แบบ ตกใจมากเหมือนกันวันนี้ตอนที่แบบเห็นว่าวันนี้จะมีแบบประเพณี เขาเรียกว่าประเพณีปะ เออ แบบเป็นประเพณีในการปักตะไคร้อะไรเงี้ย แล้วซึ่งเราอะตกใจมาก เพราะว่าปกติก็คือ เราจะไม่ค่อยเห็นคนแบบปักตะไคร้อะไรอย่างงี้เท่าไหร่ ซึ่งวันนี้ปักจริงจังมาก แล้วกลายเป็นว่าวันนี้งานแคทฝนไม่ตกจริงๆ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย การปักตะไคร้น่าจะมีผลจริงๆกับ กับงานนี้ เป็นพิธีกรรม เออ พิธีกรรม มีคนบอกพิธีกรรม ใช่ค่ะ คิดว่าพิธีกรรมนี้น่าจะแบบ เป็นพิธีกรรมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร work จริงๆ สำหรับอันนี้แล้วแหละ ไม่งั้นมันก็คงจะแบบฝนตกเนาะ เพราะว่า ก่อนที่หนูจะมาฝนแบบแถวๆบ้านนั้นก็คือยังตกอยู่เลย ซึ่งแค่บริเวณนั้นน่ะที่มันไม่ตกก็เลยคิดว่า น่าจะ เป็นเหตุผลสำคัญเลยค่ะ การพิธีกรรมไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ทรงผมนี้ทำนานไหม ไม่นาน เออ ก็นานอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ไม่นานก็นานอยู่ แต่เย็นเย็นเมฆครึ้มเลยนึกว่าไม่รอดแล้ว ยังรอดอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ตอนแรกมาเมฆครึ้มมากแล้วหนูคิดว่าเฮ้ย ตอนแสดงฉันต้องฝนตกแน่เลย แต่ว่าฉันก็ไม่กลัวเพราะฉันมีเสื้อคลุม แต่ปรากฏว่าแบบ กลายเป็นว่าไม่ตกเลย ขอบคุณพี่ทนายเบียร์นะคะ เก่งมากวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกคนเหนื่อยกันไหม ทุกคนเหนื่อยกันไหม เพราะว่ามันร้อนมากอากาศแบบว่า อบอ้าว น้ำแข็งใสอร่อยไหม พี่หนูจะบอกว่าเขาเลี้ยงดีเกินแล้วจนตอนนี้แบบน้ำหนักเริ่มจะขึ้นเพราะว่าอาหารอร่อยมากจริง ขอบคุณพี่ภูมิขอบคุณพี่พีรศักดิ์ด้วยนะคะ เฮ้ยง่วงนอนมากเลย น่าจะมาไลฟ์ได้ไม่นานเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องประชุมทำงานตอนเช้านะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมาไลฟ์ได้ไม่นานมาก แต่ว่าก็อยากมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่มาหากันวันนี้ในงานแคท ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือหนูขอบคุณมากเพราะว่าจริงๆอากาศมันอบอ้าวมาก แต่ว่าแบบทุกคนก็มาเชียร์ ตั้งใจมาเชียร์ แล้วก็แบบรอยยิ้ม แบบมอบรอยยิ้มที่สดใสให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ ใช่วันนี้เมื่อวานน้ำท่วมด้วยปะ แต่วันนี้โชคดีมากที่แบบว่าฝนไม่ท่วมแบบ ไม่เปียกไม่อะไร เฮ้ยง่วงนอน ขออภัยด้วย ตาจะหลับปุยๆแล้ว ชุดแซ่บมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ สีใช่ไหม สีส้มวันนี้เป็นเอ่อ เป็นน้องส้มจี๊ด <laughs> วันนี้เป็นน้องส้มจี๊ด ขอบคุณสำหรับของรางวัลในการตอบคำถามในรายการ Baby Cat ด้วยครับ เย่ดีใจ ที่แบบว่า ทุกคนได้รับรางวัลและทุกคนแฮปปี้ แล้วก็วันอังคารประมาณนี้นะคะ เหมือนหนูจะได้มีโอกาสได้ไปงานแคท แต่ว่าเดี๋ยวหนูมาแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือน่าจะวันอังคารแล้วก็ อีกวันหนึ่งจะเป็นงานเครื่องสำอางของ Kiehl's นะคะ วันพฤหัส ก็เดี๋ยวมาอัปเดตว่าอะไรยังไงวันไหน นะคะทุกคน โอ้ยขอบคุณพี่หมวกเป็ดนะคะ กำลังใจดีมากเลย หนูน่าจะ เอ่อ อยู่ถึง ครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ น่าจะไป ไปลอยกระทงกับใครไปลอยกระทงกับเพื่อนค่ะแล้วก็ไปลอยกระทงกับคุณแม่ ใช่ แล้วแบบคนทักมาถามว่าไปลอยกระทงที่ไหน หนูไปลอยกระทงที่มอทอมานะคะเมื่อวานนี้ ใช่หนูไปลอยกระทงที่มอทอมา หนูไปลอยกระทงที่มอทอมา แล้วก็ มีคนสงสัยว่าไปลอยที่ไหน แต่คนเยอะมากเลยแบบมาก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 เลยคนแบบเยอะมากเลยเดินเบียดกันมากเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเขาแบบว่ารวมแหล่งให้แบบว่านักศึกษามารวมกันที่นี่แล้วก็มา มาลอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่าบริเวณนั้นแบบ คนลอยกระทงเยอะมากแล้วก็แบบว่าฉ่ำมากแต่ก็พยายามหามุมแบบหลบๆให้รู้สึกว่าเหมือนคนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานมาหรอเหนื่อยไหมไปงานแคทมาค่ะวันนี้เหนื่อยไหมก็นิดนึงนิดนึงวันนี้นิดนึงเพราะว่าอากาศมันอบอ้าวแต่ว่าก็อยากมาไลฟ์ ค่ะชุดนี้เลือกเองหรือใครเลือกให้เลือกเอง ชุดอวกาศ <laughs> คือจริงๆมันเริ่มจากธีมว่าแบบเอองานแคทแล้วก็เวทีชื่อเวทีพายุอะไรเงี้ยค่ะเวทีพายุก็แบบเวทีพัดลมเยอะสุดเฮ้ยแต่ว่ามันไม่เย็นเลยนะอยู่ตรงนั้นมันไม่เย็นเลยนะแล้วมันโอ้โหหนูร้อนมากคุณจะบอกว่าเสื้อมันไม่ใช่เสื้อระบายใช่ปะคือหนูแบบหนูร้อนมากๆแล้ววันเนี้ยคือแบบว่าตอนที่แสดงเสร็จใช่ปะหนูก็ถอดเสื้อออกนิดนึงคือหนูอะคือมันมีช่วงนึงของแบบ เขาเรียกว่าอะไรการ แบบเหมือนแบบว่าพอมันจบโชว์แล้วหนูก็ถอดแบบนี้ออกแบบนี้ปึ๊บ ถอดออกใช่ปะแล้วทีเนี้ยคืออย่างเงี้ย แล้วคือคราวเนี้ยหนูก็เดินไป นิดหน่อยแล้วทีเนี้ยป๊าป๊าก็บอกว่า ป๊าป๊าเห็นพอดีคือหนูเอาของไปเก็บที่รถแล้วคราวเนี้ยป๊าป๊าก็เลยบอกว่า เฮ้ย แบบ ไม่ได้โป๊มากแบบว่าให้ใส่เสื้อไว้แต่คือแบบเข้าใจป่ะว่ามันร้อนมากๆแล้วตอนนั้นมันแบบไม่ไม่ได้แบบมีคนแล้วคือแบบว่าคือมันร้อนอะไรเงี้ยแต่ป๊าเห็นพอดีป๊าอยู่บนรถป๊าก็บอกว่าใส่เสื้อขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยโหคือแต่มันร้อนจริงร้อนจริงมากๆคือเราก็ใส่คลุมไปแต่แล้วว่ามันร้อนขอบคุณพี่เจทีเฉินนะคะ เอาพัดลมเป่าเอาสิเออหนูอะเอาพัดลมเป่าจริงค่ะเพราะว่าไม่ไหวแล้วคือแบบว่า ไม่ไหวจริงๆคือมันร้อนมากอากาศด้วยอะไรเงี้ย ก็คือแบบสู้ชีวิตมากแบบจะบอกว่าทุกคนที่มา คนที่มาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็แฟนคลับอะทุกคนที่มาในงานคือสู้ชีวิตมากนะทุกคนพกพัดลมเป็นของตัวเองอะ ซึ่งหนูก็ไม่มีแต่ว่าหนูก็ หนูก็ยืมของคนอื่นๆ ปาตาขวาง เออ ใช่ หนูก็เลยต้องใส่ไว้ คือโทรมาเลยอะโทรมาแบบ ใส่เสื้อเดี๋ยวนี้เลยเลยขอบคุณพี่สปีดดี้นะคะ คือหนูว่าไม่ได้ถอดเลยแบบทั้งไลฟ์อะเขาเรียกว่าอะไร ทั้งงานอะเพราะไปแค่ช่วงเดียวที่ถอด แต่ว่าปาเห็นแล้วปาก็เลยแบบ ไม่ได้ คือมันเหมือนมันร้อนมันอับมาก มันหลายชั่วโมงแล้วไง มันไม่ไหวอะ บุญไม่ถึงหนูไม่เห็นเม้นเห็นค่ะ เห็นเห็นเห็นนะ หนูใช่เด็กศิลปะไหม ศิลปะได้ไหมคะ ได้อยู่ค่ะ ก็เป็นศิลปะที่ ชอบศิลปะเอาละกันใช้คำว่าชอบศิลปะ จะไม่พูดว่าเป็นเด็กศิลปะไหม เพราะว่าถามว่าวาดรูปเก่งแบบ ระดับนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พูดยากขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ เมื่อกี้ใครส่งของขวัญมาให้ พี่อ๋องเหรอ ขอบคุณพี่อ๋องนะคะ ขอบคุณพี่อ๋องค่ะ ป๊าป๊า is watching you ใช่ ขอบคุณพี่อ๋องนะคะ ฤดูหนาวที่ไม่หนาวครับ แล้ววันนี้ใส่ชุดนี้มา ฝนไม่ตกเลยแบบ ถ้าก็แกล้งฉันเกินไป ฝนก็ไม่ตกเลยอะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่าของกินเยอะมาก แล้วก็งานแคทก็ยังมีอีกวันนะคะ มีสองวันก็คือมีพรุ่งนี้ด้วยเผื่อแบบใครอยากจะแวะไปขอบคุณพี่โอภาสนะคะ ขอบคุณพี่ใครจะเมตตาแล้วก็พี่เดอะดอนสำหรับของขวัญนะคะ ทุกคนเหนื่อยกันไหมนะ ไหนวันนี้ไหนมีใครไม่ได้ไปงานแคทไหมคะทำอะไรกันแบบ เสียงแมนมากค่ะ เสียงเป็นพี่กุ๊กเลย ตอนนี้เหรอ หรือว่าตอน ตอนไหนคะ ตอนนี้เหรอ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ดีแล้วครับ จะได้ดูคอนสนุก เออ เขาบอกว่าเนี่ยคือเข้าฤดูหนาวแล้วใช่ปะ คือหนูรู้สึกว่ามันไม่หนาวเลยอะรู้สึกว่ามันร้อนมากเลย แล้วก็เขาบอกว่าฤดูหนาวอาจจะมืดเร็วอันเนี้ยจริง แต่ว่าแบบรู้สึกว่าก็ ก็ไม่ร้อน แบบรู้สึกว่า ตอนนี้ก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไร ก็ยังแบบรู้สึกว่าอากาศยังไม่เห็นมันจะหนาวเลยอะไรเงี้ย เมืองไทยหน้าหนาวคืออะไร โตมาสวยขึ้นเยอะมากค่ะ ขอบคุณนะคะ รีวิวตัวเองหน่อย เอ่อ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็มีความค่อนข้างร้อน แล้วก็ค่อนข้างเบลอนิดนึง เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้าค่ะ วันนี้ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงไป sound check ตอนไปถึงงานก่อนเก้าโมงสี่สิบห้าประมาณนี้ แล้วได้ซาวจริงๆอ่ะ คือเขาอะนัดสิบโมงหนูไปเก้าโมงสี่สิบห้า แล้วพอไปถึงสิบโมงแล้วเขาบอกว่าพี่นัดเผื่อ จริงๆมันคือสิบโมงยี่สิบ แต่ว่าพอสิบโมงยี่สิบปุ๊บอะ คือเหมือนแบบคิวมัน late กว่าจะได้ซาวจริงคือสิบเอ็ดโมงกว่า แล้วมันเลยแบบยมนิดนึงอะ มันเลยมอมแมมนิดนึงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลย คือร้อนแต่ว่าก็อยากมาไลฟ์นึกออกไหม ถอดเสื้อไม่ได้เดี๋ยวโดนป๊าป๊าว่าก็เลยใส่ไว้ก่อนขอบคุณพี่โกสนะคะ คิดถึงพี่ตอนเล่นซีรีส์แกะดำมาก มันหล่อมากใจละลาย รอเลย รอปีหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามแน่นอน ขอบคุณพี่โอภาสนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์สนุกเลย โอ้โห ทุกคนร้อนมาก แต่ว่ารู้สึก happy มากนะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นก่อนจะมาแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบความสุข ความสุข วันนี้เก่งมาก ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่งานแคทกันหรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนอยู่งานแคทกันหรือเปล่า หนูอึดมาก ทนร้อนได้ทั้งวันแถมชุดหนาอีก หนูไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวหนูจะแบบไลฟ์เสร็จแล้วหนูแบบไปอาบน้ำเลย ไม่ไหวแล้วจริงๆ อยู่บ้านแล้ว พี่ดูวิมอยู่ เฮ้ย พี่ดูวิมอยู่แล้วพี่ก็มาดูไลฟ์หนูได้เหรอ อย่างเก่งเลย คนอยู่บ้านก็ดีแล้วค่ะ อาบน้ำพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้มีใครไปไหมคะ เต้นคุกกี้เสียงทายหน่อยกลับแล้วอยู่ยาวน่าจะหมดตัว โอ้ คนเสียทรัพย์กับการอยู่แคทเยอะมาก เพราะว่า เอ่อ ของมันน่าซื้อหลายอย่างมาก แล้วก็มีศิลปินมาขายของเยอะมาก จริงๆ ยังอยู่งานแคทรอดูวงสุดท้าย โอ้ หนูอยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหนูแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ คือวันนี้แบบมอมแมมก็เลยกลับบ้านก่อน ไม่ได้ไปจ้ะน้องไม่ได้ไป งานแคทไม่เคยปราณีเรื่องตังค์ใครโอ้ยจริงๆนะเราเหมือนเคยตั้งงบไว้เวลาไปซื้อของอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันแบบมันจะเกิน limit มากๆเลยในการซื้อเพราะว่าของมันเขาเรียกอะไรของมันแบบมันน่าซื้อหลายอย่างมากเลยเนาะเพิ่งมาวันนี้อาหมวยมีงานเหรอแต่งตัวสวยมากขอบคุณค่ะวันนี้อาหมวยไปงาน Cat Expo มาค่ะผมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอยู่ค้างที่งานแล้วนอนที่นี่แหละเฮ้ยเรื่องจริงนะมีคนนอนแบบแถวแถวงานแคทอะหนูเห็นมีคนแบบนอนแถวแถวงานแคทเยอะมากเออจากประสบการณ์คนซื้อของจนไม่มีเงินกลับบ้านครับจริงค่ะคือเหมือนแบบมันซื้อไปเรื่อยๆมันก็จะเพลินแล้วก็จะแบบเขาเรียกอะไรสแกนจ่ายบางทีมันก็แบบไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันคือแบบเขาเรียกว่าอะไรแพงอะไรอย่างเงี้ยจนแบบพอถึงจุดหนึ่งโอ้ยขอบคุณพี่ไบรอันนะคะจนถึงจุดหนึ่งแล้วมาเช็คเงินในบัญชีแล้วมันก็แบบเอ้าเงินหายเพราะว่าตัวหนึ่งมันสี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยมันหลายหลายตัวเออหนูก็เป็นนะตอนแรกว่าไปออกกำลังกายมาเหรอโหออกกำลังกายชุดนี้เลยเหรอก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะเต้นริเวอร์ให้ดูหน่อยที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นและดูไกลลิบตาไปตาสวยจังขอบคุณค่ะชอบทรงผมอะคือหนูทำออกมาแล้วมันไม่เหมือน reference เลยอะคือมันเหมือนคนมันเหมือนอาหมวยอะ <laughs> มันเหมือนคนจีนอะเออพี่อยู่รุ่นสองใช่ไหมใช่ค่ะหมดกับค่าย Love Is เยอะมากนี่หนูยังไม่ได้ขายเสื้อหนูเลยนะทุกคนเดี๋ยวปีหน้าจะมาขายอย่าลืมแบบอุดหนุนกันนะเขาบอกว่าสตางค์พลาดมากงานแคทไม่เอาของมาขายคือจริงๆจะขายแต่ว่าเออนั่นแหละก็คือเอาเป็นว่าสุดท้ายคือมันไม่ได้ขายด้วยแบบมีอะไรหลายๆอย่างทำให้มันไม่ได้ขายก็ไว้มีโอกาสจะมาขายนะคะก็รู้สึกว่าอยากแบบ interact กับแฟนคลับมากๆกว่านี้อะไรเงี้ยงานแคทปีหน้าต้องโชว์เพลงตัวเองแล้วสาธุค่ะถ้าปลายปีได้โชว์แน่นอน นั่นแหละครับ งานเข้าผมปีนั้นเลย โชคดีที่มีเพื่อนไปด้วย โชคดีจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สตางค์ตาลีกินข้าวกินขนมยังหนูกินไปเยอะมากเลย กินฉ่ำมากเลย วันนี้ เอ็น ไฟว์ เขามี reunion กันเสียดายหนูติดงานใช่หนูมางานแคทไง มีงานแคท ใส่คอนแทคสีอะไร นะ สวยหวานมากๆสี แบบน้ำตาลอมเหลืองนิดนึงอะค่ะ ครั้งแรกเหมือนกันที่ใส่สีนี้ <laughs> รอจ้าเราฟังเพลง โอ้ขอบคุณค่ะ รอซื้อเสื้อ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีให้ไปเจอกันที่งานนะคะ รอเจอทุกคนนะ ไม่มีใครรู้ว่าหนูจะมาไลฟ์ต่อ คือหมายถึงว่าเขาคิดว่าแบบจบงานแคทแล้วมันน่าจะเหนื่อย ก็คงจะไม่มาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอไลฟ์ก็ไลฟ์ ขอไลฟ์ก่อนได้ไหม ขอไลฟ์ก่อนได้ไหม ส่งแรงใจเชียร์นะ ตังไม่มีแล้วลูก ของานฟรีละกันลูก อ้องานฟรีค่ะ งานฟรีนะ งานฟรี มาได้ ไม่เหนื่อยเหรอจากแคทมาไลฟ์ต่อ ก็อยากมาไลฟ์ไงมาเจอทุกคนอะไรเงี้ย ได้พูดคุยกัน เพราะว่าบนเวทีมันแบบไม่ค่อยได้คุยใช่ปะ คนมันเยอะ แล้วก็เวลามันจำกัดด้วย มีหลายๆวงมาเล่นอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบ ไลฟ์ตอนนี้ มาดูครั้งแรก สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มงคลติ่งนะคะ หนูดูพี่ตอนออดิชั่น แล้วพี่หล่อมาก พี่หล่อเหรอ เล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงไปด้วยโคตรหล่ออ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ไมค์ขอบคุณไมค์นะคะ จ้าน้องวันนี้มีความสุขที่สุดเลย สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอีกเก้านาทีเดี๋ยวไปแล้ว อีกเก้านาทีเดี๋ยวไปแล้ว มาทักทาย เพราะว่าทุกคนต้องพักผ่อนนะ พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ห้ามป่วย แล้วก็เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ร้อนๆหนาวๆ แล้วแบบวันนี้คือมันแปลกมาก เพราะว่าบริเวณอื่นอะมันฝนตกใช่ปะ แต่ว่าแบบ ตรงแคทอะมันฝนไม่ตกเลย หนูก็งงว่าทำไมตรงแคทมันฝนไม่ตกเลย ทั้งที่ตรงอื่นตกหนักมาก ขอบคุณพี่ True Purpose นะคะ สตางค์ต้องพักด้วย ได้เลย เดี๋ยวหนูจะไปพักแล้ว สตางค์มาร่วมงานกับเปี่ยมซัดอะ ส่วนตัวหรือว่าสตสตนี่คือสตังค์หรือว่าสตคือส่วนตัวหรือว่าสตคืออะไร ส่งแรงใจไปขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ อี ดี เอส ด้วยนะคะ สวัสดีครับน้องสตางค์ เสียงหนูเริ่มอู้อี้แล้วนะ อย่าลืมพักผ่อนใช่ค่ะ หนูแบบ แต่เช้าวันนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้ว ไว้เจอกันนะทุกคนเราไปก่อนแล้ว ขอบคุณของขวัญนะคะ ไว้เจอกันก็อยากจะมาขอบคุณที่ อ่า ที่มาหากันแล้วก็มาเจอกันนะคะ วันนี้ก็ฝันดีไว้เจอกัน ไว้เจอกันนะคะทุกคน วันนี้ขออนุญาตไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอสับแอคก่อนไปได้มุ้ยได้สิ ฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะ